handyman แฟนฉัน เก่งจัง ช่างทำได้ แหมวันนี้ถึงกับต้องลงมือเองเลยเหรอครับ แต่เออพี่ครับพี่ติดตั้งพัดลมผนังแบบนี้ มันไม่ใช่มั้งครับ ให้เขามาช่วยดีกว่า เพราะงานช่างยากๆคือเรื่องง่ายของเขา handyman ช่างเบียร์วิทยาลัยเทคนิคปทุมธานี ขั้นตอนที่หนึ่งหาระยะติดตั้งให้พอเหมาะแล้ววางแผ่นประกับทาบที่ผนังเพื่อ mark จุดติดตั้ง สอง ใช้ดอกสว่านเจาะปูนเจาะรูที่ผนังตามตำแหน่งที่ mark ไว้ สาม ใช้ค้อนตอกพุกเข้าไปแล้วไขน็อตยึดแผ่นประกับให้แน่น สี่ สังเกตช่องเสียบประกับด้านหลังพัดลม แล้วยกพัดลมเสียบเข้ากับแผ่นประกับ ห้า เสียบปลั๊กแล้วเปิดพัดลมทดสอบการใช้งาน เห็นไหมแค่เนี้ยคุณก็ได้พัดลมติดผนังไว้ใช้ละ มีปัญหาครั้งต่อไปปรึกษาได้ เพราะงานช่างยากๆคือเรื่องง่ายของเขา handyman